ปั๊มนมเนเจอร์นะครับ ตัวนี้เป็นแบบคันโยก รุ่นนี้จะเป็นกรวยซิลิโคนแล้วนะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ ตัวกรวยตัวนี้นะครับ จะเป็นซิลิโคนนะครับ นิ่มๆนะฮะ แตกต่างจากรุ่นก่อนนะครับ ลักษณะการใช้งาน ก็จะมีของแถมมานะครับ ตัวนี้วาล์วปากเป็ดนะครับ 2 ชิ้น วาล์วปากเป็ดจะใส่ตรงนี้นะครับ
3 วันพี่จิ๋ว
แล้วก็ขวดนม
แต่แบงค์50
แล้วก็ถุงเก็บน้ำนม 8 ออน 10 ใบนะครับ ในกล่องนะครับ ตัวนี้ก็คอเกลียวนะครับ สำหรับใส่ตรงนี้นะครับ หมุนไอ้ตัวนี้ออกนะฮะ หมุนออกอย่างนี้ นะครับ ก็ใส่ตัวนี้ลงไปนะครับ แล้วก็ใส่จุกนมก็ป้อนน้องได้เลยนะฮะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ วาล์วปากเป็ดก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับ ที่อยู่ในกล่อง ตัวนี้นะฮะ